I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. And I'll run this nation.
They call me a god. They call me a god.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baby Monster World คลิปนี้แอดมากับ SHEESH Version RAMI และจะมาเปิดเผยโฉมหน้าทีม Choreograph ในเพลง SHEESH ของน้องๆเบมอนกับเพื่อนๆ และก็เช่นเคยถ้าใครชอบสไตล์การเล่าข่าวแบบแอดฟิลเพื่อไม่เลื่อนผ่านก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งช่องของพวกเราไปได้เลย และถ้าชอบคลิปนี้ท้ายคลิปฝากไลค์ฝากแชร์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แอดและทีมงานด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ในที่สุดเมื่อคืนนี้ตัวปิดเกมของ Baby Monster ก็มาถึงกับ RAMI SHEESH RAMI ในลุค rocker สาวเท่เป๊ะปัง ถูกใจฉันเวอร์ ความ choker หนามที่คอแขนมัน savage มาก ทั้ง rock knock everything ของจริง และตั้งแต่ฉันเป็นติ่งเบมอน ใจฉันก็ค่อนข้างอยากจะทำเล็บร้องงานเล็บของชีน้องแต่ละคนมันจึ้งมาก วันนี้สีฟ้า RAMI ที่ฟาดชีสะบัด จนมองสีไม่ชัดกันเลยทีเดียว สายตาที่มองแรงแทงใจฉันมาก แล้วถ้าปานนิ้วกรีดวาดไปถึงขมับ พร้อมกับหรี่ตาขวาลงอย่างดื้อๆฉันคืออยากโดน RAMI คนเท่ มองแบบนี้แล้วชี้หน้าใส่ทุกวันมันไปเลย แล้วในท่าน Yeah, I'm gonna move on. เสียงคล้าย ASA เลยนะคะ และ oh my god ในตอนท้ายมีบางอย่างพิเศษด้วยค่ะ กับเสียงร้องที่ยอดเยี่ยม ที่เฉลยมาแล้วว่าเป็นเสียงร้องของ RORA
웃어봐. 이젠 내 차례니까.
มันน่าทึ่งมาก เสียงสวย kill สุดๆ ซึ่งแปลได้ว่า go ahead and laugh more, it's my turn now จงก้าวต่อไปข้างหน้า และหัวเราะให้ดังขึ้นอีก เพราะตอนนี้มันถึงทีของฉันแล้ว เออ เอาสิ ให้ feel ยิ้มเยาะจองหองมองด้วยหางตาอะไรเงี้ยสะใจแม่ชอบมากค่ะ แล้วใครเป็นคนคิด ใครเป็นคนเพิ่มตอนท้าย spoil สั้นๆนี้ ฉันต้องขอบคุณมากๆเลย เพราะมันทำให้วิดีโอนี้ของ RAMI น่าสนใจ น่าติดตาม ดังถูกโจมตีด้วยเสียงร้องของ RORA ไปอีก มันดีนี่แทบรอไม่ไหวแล้ว ลูกสาวออก SHEESH มาครบทั้ง 7 คนแล้ว และทำถึงทำห้องกันทุกคนด้วยเก่งกันที่สุด มอนสเตอร์กำลังจะคลืบคลานเข้ามาแล้วนะคะเพื่อนๆ อีกแค่ 4 วันเท่านั้น ก็จะเปิดตำนานเด็กปีศาจ SHEESH พร้อมกันทั่วโลก และทาง YG ก็ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลของผู้ออกแบบท่าเต้นให้กับเพลง SHEESH โดยเบอร์ดาลี วแอดกรีดหนักมากคนนี้นางสวยหน้าเก๋และเต้นเท่แข็งแรงมาก ซึ่งบาดาลีจะเป็นผู้ออกแบบท่าเต้นหลักในเพลงเดบิวต์อย่างเป็นทางการของ Baby Monster นะคะพร้อมกันนี้ก็มีนักออกแบบท่าเต้นที่ดีที่สุดทั้งในและต่างประเทศเข้าร่วมทั้งหมดถึง 7 ทีม แต่ท่าเต้นของบาดาจะได้รับเลือกเป็นท่าเต้นหลัก และเพิ่มความสมบูรณ์ด้วยการมีส่วนร่วมของเชดาซอมและโจนาอินค่ะ งั้นพวกเรามาดูผลงานการ choreograph ของแต่ละคนกันสักนิดดีกว่านะคะ เริ่มที่บาดาลี นางคือเก่งจึ้งของจริง ทั้งออกแบบท่าเต้นให้กับ aespa NCT และรุ่นพี่ T5 ส่วนเชดาซอมก็เคยออกแบบท่าเต้นในเพลง Batter Up รวมถึงเพลงของวง IVE IZONE STAYC Kep1er และ fromis 9 ส่วนโจนาอินเคยออกแบบท่าเต้นให้กับ Twice ITZY NMIXX และ STAYC ค่ะ หุยนักเต้นแต่ละคนผลงานการันตี แบบนี้ก็จะรอดู MV เพลงเต็มกันได้เลย มันจะต้องถึงใจแน่นอนค่ะ และนี่ก็เป็นความปังของ SHEESH RAMI กับข่าวคราวเกี่ยวกับเบมอนที่แอดเอามาฝากในคลิปนี้นะคะ แสดงความคิดเห็นเม้นกันมาได้เลย ความ RAMI ที่เป็น Secret Bias Wrecker เมนตัวลับจบปิดที่ดี กับ outfit ครั้งนี้ของ RAMI มัน badass ขนาดไหน แล้วคืนนี้จะมีมาไหมแบบรวมครบ 7 คน เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็ comment down below feel free to chat พูดคุยกันได้อย่างปลอดภัยอิสระเสรี กับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนในช่องนี้กันได้เลย แล้วเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ See you next time สวัสดีค่ะ
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I gotta.